โอ้ยยังละปุ๊กปุ๊ก
มานี่ เฮ้ย
ปุ๊กยังปุ๊ก
เห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่ เฮ้ย
ปาดดอกมันยังเพียง
นี่ เห็ดไข่ผู้
โอ
อยู่
้
เฮ้ย
โอ้นั่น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 โอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกตกสางเออ
โอ้ยได้ปนแล้วตัวนี้
เด็ดปนละมึงบานมานี่
เอานั่นเอา
มึงบ้า
บ่บาดที่นี่
ได้ปนแล้วตัวนี้
หอมนะหญิงแหลม
โอ้
อุ้ย
ยเสียดูเสียดู
เอาช่วย ต่อมึง
นี่แล้วล่ะ
หาหมูหาหมู
พี่น้องเอ้ยเห็ดตะไคร้
นี่นี่นี่
นั่น
นี่
แม่นบ่นั่น
โอ้ยมันเท่าแล้ว พอยี่แหลมนี่
โอ้ย
เอาแล้ว
มันคือดอก
หาหมู อีกจักดอกแน่เจ้า
ปาด เนาะ
ที่เจ้าทานเอ้ย
เห็นว่าป้ายเห็ดตะไคร้ที่นี่ปุ๊บ
หามือหามือ
โอ้นี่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 
ใส่ใส่
เนี่ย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 
โอ้ยจูมั่น
นี
เออ
ห่วมออกห่วมออก เดี๋ยวปนแล้วบัดนี้ มึงว่ากูเป็นไผบัดนี้
เออนั่น
เอานั่นนั่นนี่
หามือหามือ
ไอ้คนจำเลย
เดี๋ยวนี้จะเดินมันบอกว่า
ลองเบิ่งตัว
น้องสาป่าน้องหมักไงได้ซ้ำนี่นึง
โซ่เขาคางได้เฮ็ดตะไคร้พี่น้อง
คนน่ะละ
นี่เฮ็ดจังซี่
โอ้
เออปนบ่ปนหอมหินเลย
โอ้นั่นนั่นนั่น เขาท่าพี่น้องเขาท่า
เออฟัง
พ่ออีกจักดอกนี้เด้อ เป็นไงปุ๊ก ดอกไงพี่น้องพูดอะ แหล่เอ็นเอ็นเลย
โอ้เห็ดกาบหอยว่ามันเห็ดไข่
<laughs> โอ้ยสายตาพอแล้วบ่พันพี่น้อง เห็นบักหอยว่าเห็ดตะไคร้เห็นบักหอยเน่า โอ้ย
ก็คือไอ้ตัวหนูยังมึง ทางคนไม่ตกจะมึงกระโดด
คือบ่ย่างไปเบิ่ง
โอ้
อ้าวอ้าว
ไปแล้วล่ะ
ปลาเห็ดตะไคร้ที่นี่เนาะ
คนจำ
แม่น
เท่านั้นล่ะ
มีหน่อยแทน มา ถ้ากับพ่อปน
โอ้ยเห็นเป็นกองสัญญาณใจ
โอ้
เอาคือแต่ว่า
<laughs> เอานี่ดอกนึงพี่น้อง
ฮะ
นี่ดอกนึงอ่ะ
มันดอกเก้าบ่
ดอกจูมงามขนาดครับ
โอ้
โอ้นั่น
เบิ่งแน่เบิ่งแน่โอ้ย
โอ้จูมเนาะ ว่าสอนจูมมัน จูมอ๋อ จูมงามขนาดนี้
โทษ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  ตาดีเถอะวะ
สิพ่อได้ปน
เออปนเป็นแล้วนะปนเป็นแล้วปิ้งดีๆ
หลังจากปนจำเป็นปนคุยดีกว่าเนาะ
เออ ปิ้งดีๆ
โอ้แสดงว่าดอนนี้ดอนเฮ็ดตะไคร้ดิให้มันออกข้างๆนี่โอ้ยคักโพดเลย คักโพดโพว่ะ
โอ้โห
บักโม่บักแตงบักอื้อบักเผา หมากกระตุน เอายังมาแต่ไกลๆบ่ได้สังเกตเบิ่งมาสังเกต มันใกล้ๆนี่มันไง
กินไม่โมดอกตาเลย ตาตัวเลยมันเลย
พอบ่ปุ๊ก ทางพุ่นเป็นไหน เป็นในทางพุ่นน่ะ
ไปสิพ่อใหญ่
ไปยังกลับขึ้นทางพุ่น ไปยังไปหากลับขึ้นทางพุ่นวะ
หาใช่เหรอ
เขากลับขึ้นไปทางเก่าพุ่นเราไปหา
เอากลับขึ้นไปยัง
ปลาเขายางไก่มายันบ่พอเราไปหาไหม
พ่ออยู่บ่
เพราะท่านเห็นว่าปุก เห็นว่าปุก เห็นบ่
ปิ้งดีๆล่างดีๆ
อ้าวพี่เจ
หึ พอแล้วบ่ปุ๊กทางไหนน่ะ โอ้ย
<laughs> ขี่ม้า
โอ้ย
โอ้
มาคือเด้อโอ้
ตาล่าหิวเขา
โอ้ตายตาย โอ้มันก็คืออุบัติเนาะ
นี่ต้องหาม
มันกันตัวกันพี่น้อง คือให้ขัด
เดี๋ยวเอาฟืนไปดังไฟซีกๆเนี่ย
นี่ดอกนึงปุ๊กปุ๊กนี่บ่ได้ตัวได้นี่ปุ๊ก
เฮ้ย
โอ้เนี่ย
เฮ็ดหยัง
ตาดีเนาะ
เห็ดตะไคร้นี่แหละ
สี
มาจุ่มแม่
มันกำลังสิขึ้นตัว
แม่นแม่น
เออเมียนอีหลีอ้าว
นั่นบังจีมัน
น่ะ
หั่น
เอออันเฮ็ดดินจังสิกินได้บ่
เออเฮ็ดดีไปป่นด้วยกันนะเนาะ
ใส่ ได้
โอ้นี่
คือบ่มีใส่ถุงสิ
บ่
คือบ่ใส่ถุง
ถุงบ่มีบ่ มันใส่นี่ได้มันสิมุนใช่บ่
คือเอานี่ละ
โอ้นั่นนั่นนั่น
อีกจักดอกเนี่ยเปียงคูยูพี่นี่เนี่ยเปียง
กำลังเป็นจีวะ
มันกำลังสิสั่งล่าตัว
เห็นว่า ทางซ้ายนี่เห็ดตะไคร้ขึ้นเกิดดี
นี่อุดมสมบูรณ์ตัว
เด้ ก็ย้อนเห็ดตะไคร้มาแต่ทางอุบลร้อยเอ็ดแหละแหมไปขายอยู่กาฬสินธุ์แหม
นี่กำลังมันเยอะ แต่มันว่าถ้าในหนาวนี่มันเฮาได้กินโลดเด้นี่คันมันเฮามา
แม่นบ่ มันหนาวนี่มัน สงักกันบ่
หนาวมันสิสงักเฮ็ดไว้
อยู่ในนี่บ่มีติปุก
คันมันเฮามาแต่ก่อนนั้นเฮาได้มาเก็บเห็ด
ปุกปุกเบิ่งดอนนี้ดอนนี้
ยางข้าวหนึงเฮาก็ได้แล้วเด้นี่ได้ตา
เอาเบิ่งดอนนี้
เบิ่งตาพอได้ป่นให้แก้ว
แสดงว่าสิออกคักเถอะอยู่เด้ หาเบิ่งน้ำโพนหน่อยติปุก
แม่นคันเฮ็ดตะไคร้นี่มันขึ้นน้ำโพนโลด เฮ็ดตะไคร้น้ำโพนนี่มัน ถึงจะได้ดีเสีย
หมองจังซั่นย่างมาแล้วไป หลังจากซีดเบ็ดบ่ได้แซ่หาเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วสิพี่นี่
อ่ะก็สิมีโศกเท่านี้แหละพี่น้องได้1ดอกกับ 3G 3G ครับเห็ดตะไคร้พอได้ปนดอกบักใหญ่เลย กับ 3G ครับ 3G เอาซุมื้อนี้ เขาใส่ 4G เลยดิเลย ปุ๊ก 3G เนี่ยมันเล่นบ่ฮอดไสมันต้อง 4G เด้ซุมื้อนี้
เห็ด
<laughs>
อาจารย์เจี๊ยบบอกอีกดอกนึงเลยว่า
3G ครับอีกดอกนึงพี่น้องครับเป็น เอ๊ะมันต้องครบ 4G นะเพราะว่า 5G สิมาจอยลมดอนนี่ไหม
คิดว่าจะได้อยู่อีกอยู่เด้นี่
เด้
อีหลี คันมันมีกีคันมันมีดอก คันมันมีดอกคันมัน มีกีมันสิมีอีก
เด้
แต่คันมันมีดอกดอกเดียวต้นเทิน คือมันเหมือน
โอ้
มันสิหมดอายุไขเห็ดแล้ว
แต่อันนี้มันมีจีซ้อนขึ้นมาเนี่ยว่าติ
เนี่ย
ใส่ละปุ๊กพอแล้วบ่
นี่ เฮ้ยเห็ดไข่คักๆอันเนี้ย
ฮะ
เห็ดไข่ เนี่ยเห็ดไข่
พี่น้อง
ผู้โย่อยู่นั่นน่ะ
ปาดเจ้าของยางมานี่ตัวนี้แม่
เจ้าของตาบ่ดีแม่
เห็ดไข่เห็ดตะปูนี่
เห็ดไข่
โอ้ยเอาแบบนี้ก็มีบ่
นี่มันถึกแดด
โอ้นั่นน่ะพี่น้องนะ
เอาเข้าข้างล่างเข้าข้างล่างเอาข้างล่าง นั่นเห็นไหมเห็ดไข่ไหมล่ะ
โอ้ย
เห็ดไข่ล่ะ
ไข่จริง
อยากไปหาเพิ่นเลยตัวนี้
เพราะไอ้ปนใส่กัน
เอาปนซะกัน
ๆ มาข้างหึ่มๆเลยเนาะ
เจ้าของก็ยางมานี่เด้
แต่วางบ่เห็นบ่
มันบ่เห็นเห็ดเจ้าบ่พอ
สายตาใส่บ่ได้เลยไปเปลี่ยนสายตาใหม่เด้อพ่อ
ตาเสียแล้ว ตาเสีย
บ่คือตาสร้างแล้ว
พ่อไปพ่อซีกีไป
พอ 4G แล้วครับพี่น้องครับ 4G เดี๋ยวนี้เขากำลังใส่กันอยู่
มันเป็นปลาเห็ดไข่นี่
แม่น เพราะว่า 5G กำลังมายังใส่บ่ทันได้อ้ายนั่นโอ้ย
เฮ้ย
โถ่
เฮ้ย
โอ้มางามจะ
เฮ้ยไม่อยากก็ผู้อยู่วะ
เดี๋ยวพกไว้ก่อน เออพกไว้มันบานก่อน ก็ไม่ยินดูอีนางคดตามา
สอนด้วยวะ
โตได้น้ำมูละวันได้น้ำมูละวัน
สาวสาวน้อยก็ประมาณ15 16 ปีเนาะ
โอ้ยบอกอองตองเลย
แม่น
โอ้นี่ละป้าเห็ดไข่นี่ล่ะนี่ล่ะ
นั่นนั่นนั่น
หามือมัน
โพดบ่พี่น้องเอ้ย
นี่เนี่ยอย่าปริมาตรบัดนี้
อย่าปริมาตร
อย่ารออย่าปริมาตร
อย่าหลอกครับเหลือมอุ้ยเห็ดไข่เขาเจ้าดอกง่ายได้อยู่นี่
เนาะ
ดอกนา
มันดอกสมบูรณ์ว่ะเนาะ
โอ้ผู้อยู่เว้ย
เอ้ย
ปลาหวานถึง
โพดบ่ เนาะ
มื้อเช้าบ่จะมาเบิ่ง
โอ้ย มื้อเช้ามาเบิ่งกะ
มื้อเช้ามาเบิ่งอีกบ่ ได้เด้
ได้ตัว คันมื้อเช้ามาพ้อมาหานี่ได้อีกคือเก่าเนี่ย
แม่น
แต่ถืออยู่ก็หอม
นี่ไปนี่ตับแก้วบัด มาแม่ มาแม่ โอ้ย
คือสิแม่น อ่ะ ได้คือสิได้ส่ำนี้แหละพี่น้องบัดนี้ โอ้ เป็น 5G แล้วครับพี่น้องครับ หมุนใส่คล่องไปยังไงไหม รูดจวดจวดจวดเลยล่ะ 5G นี่ เอาปุ๊กลุกแถลงข่าว
แถลงข่าวมื้อนี้ หลังจากเฮาบ่ได้ปลา ในการสาปลา แต่ว่าเฮาก็ได้ เนี่ย เห็ดไข่ ไม่รู้นะคะ เห็ดไข่นะคะ
5G ครับพี่น้องครับ
นี่
สุดยอดเลย
เนี่ย
มื้อนี้ถือว่าโซ่ขอขางอยู่นะครับพี่น้องครับ เอา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์
กดแชร์ กดหมากกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้นำ
กดซูแนลนะมันต่อไป ครับผม ไปแล้วครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย อุ้ย ฮางมดแดงแม่งเนี่ย